ผู้บ่าวไทบ้านหนองแอ่ซิตี้สวัสดีครับผมมื้อนี้จะพามาชมการ อ่า งานประเพณีบุญ งานผ้าไหมนะครับ งานผ้าไหมนาโพครับผม อันนี้ก็เป็นตำบลนาโพ เออตำบลบ้านคูครับ เหนือสุดบุรีรัมย์วัฒนธรรมล้ำค่าตระการตาบุญบั้งไฟ ผ้าไหมสวยนาโพ
โอ้โอ้ โอ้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 
มีทั้งหมดห้าตำบลนะครับ
จะละลันจะลันจอยเสียงแคนลอยข้ามฟากทงเสียงพินดิดติดตรงเขาดีดคนอีสานสืบต่อกัน
ห้าตำบลนะฮะ อันนี้งาน
มา
นางรำตำบลบ้านคูครับผม
อีสานบอกเคยเหงาบ้านเมืองเฮามีแต่มวลอยู่ใส่แล้วแต่ล้วนมีแต่มวลกันเฮฮาบุญน้อยและบุญ
งานไหมวันแรก
ขึ้นปีไม่ออกพรรษา
วันนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
มวนเส แคนเฮฮามวนกันมาตั้งแต่ปางใด
ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
มวนกันมาตั้งแต่ปางใด
ขบวนยาวนะฮะ
หีดทองและของเก่าอีสานเฮาบอกเคย
อันนี้ตำบลบ้านคูตำบล ขบวนที่เท่าไหร่ครับพี่บอล
ลืม ต่อเติมและเสริมเติมบอกเคยลืมจำใส่ใจพันผูกและผูกฟังมาแต่ครั้งปู่ย่าตายายกี่กับกี่การผ่านไป
<laughs> ยาวเลยครับ
บอกเหือดหายจากคนอีสานบอกเหือดหายจากคน อีสาน
เอา
เมืองขอนแก่นเมืองเลยแห่ที่ตาโคนเมืองสกลแห่ปราสาทเพิง
สมาชิก แม่บ้านชมรมตำบลบ้านคูครับผม
งามหลายโอ้ยเป็นตาเบิง ไหลเรือไฟและพระธาตุพนม ห่อแลบ่แพ้ร้อยเอ็ด
ไม่ได้ซ้อมใส่กันนะครับ จับจุดเหมือนบั้งไฟเลยเนี่ย
ห่อแลละบ่แพ้ร้อย อาณาชม ได้กินละกะบุญขนม ได้กินละกะต้มขนมมวนคักแน่ยามแห่กันลอนละเป็นตาอ่อนซ้อนเด้เมืองอีสา
นี่ได้คนสวยๆครับ แต่งหน้าตั้งแต่เช้ามืดเลย <laughs> มาตากแดดกันครับผม สงสัย นางรำขาน้ำเลี้ยงครับ
มาเด้อ
เอ๊ะ
โอ้โอ้ โอ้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  มาเด้อเฮามามวนขอเชิญชวนน้องและพี่สืบสานประเพณีของดีๆเฮา พื้นบ้านจรรโลงและคงไว้อีกต่อไปชั่วกับการให้โลกเขาเล่าขานว่าอีสาน
นางรำมีแต่คนสวยๆครับ ดูขบวน จบเพลง ตำบลบ้านกูครับ
เขาเล่าขานว่าอีสานมีแต่หมองมวนเมืองอีสาน มี แต่หมองมวน
น้องๆนางไหมครับ อันนี้ก็เป็นผ้าไหมครับผม นี่สอบตครับ แต่ละตำบล คุณแม่เดินไวๆเนี่ยคุณแม่น่ะ <laughs> ตามด้วยขบวนผู้บริหารนะครับ
ไปบ่ไปเที่ยวอีสานน้องสิลวกผักหวานตำแจ่วมองไว้คอย เปิดประตูสู่อาเตียนจักหน่อย มาเดินตามห้อยอีสานเฮานำกัน นำกันละนำกันนำกันนำกันละนำกันนำกัน
<laughs> จวด <laughs> อันนี้เป็นตำบลนาโพครับองค์การบริหารส่วนตำบลนาโพ แต่ละขบวนก็จะมีนางรำนะครับ นี่องค์การบริหารส่วนตำบลนาโพแล้วก็ สมาชิก ก็จะมีนางรำแต่ละ ตำบลนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชม ก่อนเข้างานครับผม เหลืออีกสามตำบลยังไม่มาเลยครับ ท้ายขบวนน่าจะอยู่ โรงเรียนนะครับ อนุบาลนู่นเลย ครับผม เดี๋ยวเราชมกันต่อครับ บรรยากาศงานไหมนาโพครับ จะมีร้านค้าร้านขายนะฮะ โชว์ผ้าไหมครับ
จัดงาน นะครับตามกำหนดของเรา เราจัดพื้นที่ในการจัดงานของเราและกิจกรรมต่างๆไว้
มะลิผ้าทอ
นะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบนั่นก็คือเมื่อวาน
ทอจากผ้าไหมนะฮะเนี่ย
นะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่
ก็จะมีซุ้มต่างๆนะ นี่ก็จะเป็น
ประกวดที่ธิดาไหมนะคะ
ประกวดธิดาไหมใช่ครับ
อ่าวันนี้มีการประกวดธิดาไหมค่ะ
บริเวณบริ เวที เวทีกลางบริเวณ
ขบวนที่สี่เข้ามาแล้วนะคะขบวนจากองค์การ
ในงานนะฮะ
บริหารส่วนตำบลบ้านคูครับ
บริหารส่วน ค่ะ ท่านค่ะ
ครับ
ถึงหน้างานแล้วครับ
ครับเป็นการร่วมแรงร่วมใจนะครับวิจิตรบรรจงรถวัฒนธรรมงานเทศกาลงานไหมนาโพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นะครับ
เวทีกลางครับ
เข้าสู่ประตูทางเข้าเราด้านหน้าสนามที่ว่าการ
นี่ก็จะเป็นตำบลบ้านครัวผม
อำเภอนาโพครับ
ค่ะตอนนี้ ยังเห็นขบวนอยู่นะคะรถยังไม่ได้เคลื่อนมานะคะเป็นขบวนผู้ถือป้ายนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านคูมาในชุดผ้าสิ้นตีนแดงนะคะสวยสดงดงามมาในชุดของ
อีสานใต้
อาอีสานใต้นะคะ
นะครับเป็นวัฒนธรรมอีสานใต้ของเรานะครับ
จจังหวัด
สะท้อนถึงวัฒนธรรมของ ชาวอีสานใต้พ่อแม่พี่น้องนะครับทาง
สวยงามครับสวยงาม
เขมรนะครับเป็นวัฒนธรรมเขมรนะครับเป็นศิลปะวัฒนธรรมของอารยธรรมเขมรโบราณนะครับที่อยู่ในพื้นเพของจังหวัดบุรีรัมย์ของเราครับเรามีหลากหลายวัฒนธรรมนะครับเพราะ
ค่ะ
พันผู้เมลูกอ่อนนะเนี่ย
บุรีรัมย์เราเป็นเมืองวัฒนธรรมล้ำค่าครับ
ค่ะและลวดลายแต่ละลวดลายนะคะที่ได้สวมใส่มา
นะครับจากโรงเรียนวัดท่าเรียบนะครับที่จะนี้จะเห็นว่าแต่ละเทศบาลแต่ละตำบล อย่างที่เราได้แจ้งนะครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่มาเที่ยวงานงานไหมของเราวันนี้นะครับว่าในพิธีเปิดของเราเราจะมี
สวยครับสวย เอาต่อบ้านครูมาใน
นางรำทั้งหมด สี่ร้อยสี่สิบ นางรำนะครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ
ค่ะ
แต่ละตำบลกำลังเดินเข้ามานะฮะ
เป็นอัตลักษณ์สะท้อนถึงวัฒนธรรมของตำบลบ้านคูอำเภอนาโพการันตีด้วยคุณภาพโอท็อประดับ ห้า ดาว
ค่ะการตกการประดับตกแต่งรถวัฒนธรรมนะคะขึ้นโครงด้วยไม้ไผ่นะคะ
ตากล้องแม่ลูกอ่อนครับ
จากวัสดุ
<laughs>
ไหมรอบตัวรถค่ะ
ตากล้องแม่ลูกอ่อนครับ
สร้างสีสันด้วยรังไหมที่ให้เมื่อมาครบแล้วนะคะทางพิธีกรจะให้สัญญาณที่จะให้ทุกท่านมาล้อตัวคือมีหัวสิ้นท้ายซึ่งเป็นสีแดงสดค่ะโดยทอขึ้นในช่างฝีมือในคุ้มของ
นางแมวมาตอดอนกอกครับผม
พระยาเสนาสงครามเจ้าเมืองคนแรกของอำเภอชีวิตความเป็นอยู่ประเพณีวัฒนธรรมสร้างสรรค์เป็นลายมัดหมี่มาประกอบในผืนผ้าได้หลากหลายร้อยสีพันลายค่ะ
ครับซึ่ง สะท้อนถึงอุดมสมบูรณ์แห่ง ลำน้ำสายน้ำ
เป็นออกจากถ้ำครับ
นะครับ